สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปี วันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นจี้พลอยหลังเบี้ยนะครับ ทับทิมนะครับ เป็นรูปหัวใจที่หายากนะครับ สีชมพูหวานเข้มนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญเนื้อพลอยโปร่งใสทั้ง 2 เม็ดนี้นะครับ เหมาะแก่การเชิญไปเสริมบารมีสำหรับ คู่รักนะครับ หรือให้คนรักนะครับทำหัวแหวนใส่ร่วมกัน หรือมอบเป็นของที่ระลึกใครก็ได้นะครับ เพราะทับทิมทั้ง 2 เม็ดนี้นะครับ สวยมากนะครับ เพราะเป็นรูปจี้หัวใจหายากนะครับ เพราะเนื้อแก้วพิเศษนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักท่านผู้ชมชมดูนะครับ 2 เม็ดนี้น้ำหนัก 9.80 กะรัตนะครับ น้ำหนักแต่ละเม็ดไม่ต่ำกว่าเราตกประมาณ 4 กะรัตกว่านะครับ ถือว่าเป็นทับทิมหลังเบี้ยนะครับ จี้หัวใจที่เม็ดใหญ่นะครับ สนใจนะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงนะครับโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ 0819071179 และ 0991978894 นะครับ และเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอ จี้หัวใจ พลอยทับทิมหลังเบี้ยทั้ง 2 เม็ดนี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเลยเฉพาะท่านผู้ชมนี่นะครับ ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าและข้อสำคัญเมื่อถาม Google นะครับใหญ่ที่สุดในโลกนะครับท่านไม่ควรพลาดนะครับ ไปติดตามผมที่ YouTube นพภูมิแซ่ตั้งไม่มีคำว่าผิดหวัง ผมมีถึง 53 รายการนะครับ เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในขณะนี้นะครับเลยเฉพาะนะเป็นของสูงเลยเฉพาะผ้าปางต่างๆ แก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์แพงแพงย่าและ นะครับ ผมมีถึง 51 องค์นะครับ รวมทั้งก้อนพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลก 2 รายการรวมหมดมีถึง 53 รายการผมถ่ายไว้ไม่ต่ำ700 กว่าคลิปนะครับท่านผู้ชมติดตามชมดูเล่นคลายเครียดเป็นบุญตาได้นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมลงใน YouTube หาดูที่ไหนไม่มีนะครับ แล้วข้อสำคัญเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งรู้จักมหาเศรษฐีนะครับ ผมให้ท่าน 3%ช่วยติดต่อภาพต่างๆของผมนะครับ ที่แก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผมให้ 3%ท่านก็ได้เงินมหาศาลและข้อสำคัญติดต่อสำเร็จนะครับ ผมได้เงิน ผมก็ไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่เข้าใจอะไรหรือจุกใจอะไรก็โทรศัพท์ปรึกษาผมได้นะครับ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมกันนะครับ 0819071179 และ 0991978894 นะครับ ผมอยู่กรุงเทพฝั่งธน ส่วนจี้พลอยทับทิมหลังเบี้ยทั้ง 2 เม็ดนี้นะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ ถือว่าหายากนะครับ เพราะเนื้อพิเศษเป็นเนื้อแก้วนะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงสนใจก็ทำโทรศัพท์มาปรึกษาผมได้นะครับ ผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้ง